ตอนนี้ต้องนาพบกับ Genshin Impact ซึ่งในช่วงนี้นั้นผมน่าจะยังเล่นแต่ล่า เน้นในนี่เลยตอน ส่วนนี้ตอนนี้อัดอยู่เกมที่ผมอยากเล่นทานสตรีมต่อทนเลื่อนออกไตอ้าย หืม รู้สึกว่าใจแต๋วอยู่น้ำตาลนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวที่โฮนาตอนนี้หน้าเตี๋ยวอะไรแล้ว อืม เดี๋ยวผมจะอ่านทีละสี่คนเหมือนเดิมแหละเหมือนท่านตอน เดี๋ยวเน้นให้ดีที่เศษในตอนนั้นเท่านั้นเอง นันหาคือด้าโทษตัวฮอนัดลานนี่แหละที่นินันหา เหมือนเคยพูดขั้นตอนเลยด้าตัวละครนัดลาน เย็นทีนิดนั้นนั้นในตาตดหน้าตาหรือหรือไอคอนของตัวละครเลย เหมือนจะไล่เดี๋ยวผมเคยเห็นคนหนึ่งเดี๋ยวผมจะที่ด้าทำไมถึงได้ใส่อะไรแดดนี้ ไม่ใช่ในโหที่อื่นนะที่ไม่ใช่แถวนี้ แต่นั้นนั้นดูในหน้าหาได้นะแต่เนี่ย อืมในนี้นะเออ แต่ผมเคยเห็นคนหนึ่งนี่แหละแต่ว่า หายแล้วตอนเนี้ยแต่หาต้นนี้เหรอไม่เอาเนี่ย ผมคงไม่เอาแบบนี้แน่ๆเลย ใช่ไหมเราจะต้องหาทีนิดในตุ่มที่ราทิสาน่ะเหรอเฮ้ยนี่เอาเนี่ย แล้วนี่ขึ้นไอคอนอะไรเลยด้วยอ่ะบ้าแล้ว เกิดอะไรขึ้นแต่ตามที่ตัวฮอนคนนี่คือหน้าตา คนนั้นนี่คือหน้าตาแล้วลำบากจัง เออชานันต่อนั่นเราไปที่โซเนโรต่อนดิ อ่าเนี่ยหลายท่านที่ผ่านนะเราเคยเห็นรันเติร์ดเอ๊ะ ที่ตอนใต้ในเรื่องอะไรอ่ะไอ้ยา อาจจะในเรื่องผมดอนนานเต่าเช่นด้านในเรื่องนาริดาอันนั้นน่ะ อ่ะแต่หาตอนที่ใจอยู่โคตรหน้าเลย เราได้ทำให้นั้นสั้นที่สุดเนี่ยนั่นก็คือหน้าตาอย่างนี้เว้ยแต่ถ้าเอ่อทานถอน ถอนทานนั้นน่ะเออทีนี้เนี่ย แต่สันติได้ถอนทีนี้เนี่ยนั่นที่ต้นที่ต้นแต่แต่นั่นนี่คือไอข้อของไทยเลยเว้ย อะไรอ่ะดูเหตุในตอนตอนที่ตอนนี้
うーん。今晩はキノコスープを作るってコローに約束したんだ。
อ๋อฉันรับตัดทองเลยได้ล่าเธอนี้ทำซุปเห็ด แต่นอกเห็ดแล้ว
調味料も切れてるから
อย่าต้องเจอคนตนนันยาน
買ってこないと。どうしたのセノ。
ไซโน่นายมองอะไรอยู่อ่ะ
このキノコの味が気になる？
อย่าลองชิมเห็ดชนิดนี้เหรอ
いや、キノコに関する問題について考えていただけだ。
ไม่ใช่ ฉันเราที่นันยานตีเราเห็ด ไซโน่อย่าตีนเห็ดเห็ด อย่าตีนเห็ดนั่นแหละ
誰かと思えば
เธอเหรอเธอเซน
旅人か。今のはなかなかのジョークだ。
นุโตของเธอตีนี้ไม่เลว
参考にさせてくれ。
โหยังไม่ใช้หน่อย อะไรนะ
え、
อ๋อ
今ジョークなんて言ってた？
ตีนี้ฮาเจนพูดว่าอะไรนะ
首だけ。
เห็ด
だけ。
悪くない。
ไม่เลวเลยอ่ะ
気に
ฉันชอบ ตอนนั้นเนี่ย หอคนที่ชีแน่นะ ฉันเจริญชีแล้ว อ๋อ
もうすぐご飯だから、
ใต้ได้ลาตีนเท้าแล้ว
その話はここまで。
พวกเราสองคนพอแค่นี้เถอะ
旅人も一緒にどう？
ทาเจนตอนตีนี้ตามไหน
君が来れば
ถ้าเธอเดินแถด
ゴレイも喜ぶよ。
ฮอนเล่นต้องดีใจน่าแน่
ああ、
เออ
それがいい。
เดี๋ยวนี้ต้องไม่เร็ว
だが、
แต่น่าเสียดาย
残念ながら俺はまだ
ฉันยังหาเห็ดดวนไม่เจอ
知らぬだけを見つけられていない。
เห็ดดวนอะไรอ่ะโดนดาวเหรอ
知らぬだけ？
เห็ดดวนเหรอ
そんなキノコあったかな。
ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอ่ะ
教霊院が最近発見した新種？
แต่เห็ดชนิดใหม่เธอค้นพบเหรอ ไม่สิเธอติดตามเขาคนตามที่เตี่ยวห้อนตามเขาโตด
おかしいな。新しい品種の栽培プロジェクトには
สายพันธุ์ใหม่แต่ไม่เคยได้ยินเรื่องเห็ดชนิดนี้มาก่อนเลยอ่ะ
全部目を通したはずなのに。そんな名前のキノコ、どこにもなかったと思うけど。
ああ。
ใช่
みんながこのキノコを
เพราะเห็ดชนิดนี้ ยังมีข้อมูลที่เด็ดดวนพอ
知らぬだけだ。
อ๋อ เอ๊
セノ、
ไซโน่
今夜は
เธอนี่นายต้องตีน
キノコスープを全部飲み干すまで返さないよ。
จบเหตุให้หมด แล้วหอนไซนอแล้วจบลงไตแดดนั้น อ๋อนี่ฮอนเล่เหรอแต่ผมจะใช้วิธีการอ่านตัวละคร ที่จะไม่ใช่ซ้ำกัน แต่ที่ตอนเตน แต่เจอแต่นักข่าวที่ท่านตอบนึกจะนีโดดแต่ต้องไม่โดดเยอะขนาดนั้นในอีเวนต์นั้น คนที่สองแล้วนะนับกันให้ดีเพราะเราจะใช้วิธี วิธีอะไรเราต้องได้อ่านในในเยอะในเออ ผมอยากอ่านเยอะเหมือนท่านตอนนะเยอะเหลือเกิน ตัวผมรู้สึกว่านั้นอาจจะดูเตือนได้ไหม ถ้าเยอะๆยาวๆต้องคอนเทนต์เนื้อเรื่องหลักในอีเวนต์ ใหญ่ๆดีต่านะ
この時間で間違いないと思うんだけど、今日はコーヒーを飲みに来ないのかしら。
มาเตร้านนี้แหละ หรือร้านนี้เธอไม่ดื่มตาแซ ชาลอนทำอะไรอ่ะแอบดูผู้ชายเหรอ
いやいや、
มาที่ได้สิ
今日のコーヒーは
ตาใจลำเนี่ย
彼女が一番好きなフレーバーなのよ。
เป็นรสชาติเธอชอบที่สุด
絶対に来るはず。
เธอต้องมาแน่นอน ทุนชาลอตนักข่าวหนังสือพิมพ์ The Standard
うわ、
เฮ้ยทาเซนเหรอ
旅人び、びっくりした。
เธอทำฉันตกใจหมดเลย
音もなく近づかないでよ。
ตอนมาได้เห็นได้สู้ให้เสียซะหน่อยเลยอ่ะ ฉันเรียกเธอได้หลายรอบแล้วนะแต่เธอดู แต่แอบดูให้อยู่
おご、
อ๋อ
ごめん。
ขอโทษเลยนะ
記事と写真のことで頭がいっぱいで。
ฉันหมดที่เลื่อนรายงานและตามถ่ายทาส เลยไม่ยินเลยอ่ะ
はあ、
เฮ้ย
クロリンデさん遅いな。
ตอนป่านนี้คุณฮอลีน ยังไม่มาสักทีอ่ะ
もしかして今日は本当に来ないのかしら。
ตอนนี้เธอไม่มาแล้วจริงๆน่ะ เธอสัมภาษณ์ฮอลีนเหรอ เขาแต่เจ๊ตาสัมภาษณ์ไม่ใช่เหรอ
それはそうだけど、もし
ฉันพูดอย่างนั้นแล้วเขานะแต่ถ้าฉันขอสัมภาษณ์
誰もインタビューしたことのない決勝代理人をインタビューできれば、
ตัวแทนตลอนไม่เคยถูกสัมภาษณ์มาก่อนได้อะต้อ
新聞の一面は間違いなしよ。
จะต้องเขียนข่าวขึ้นหน้าหนึ่งได้อีกแน่แน่ แน่ใจเหรอ
もちろん
แน่นอนถ้าเขาพอลีตนตน
直接クロリンデさんにインタビューしても他の記者みたいに拒否されるに決まってる。
จะพอถูกปฏิเสธทันที เหนือข่าวคนอื่น
だから
แน่นอน เพราะนั้น
だから
เพราะนั้น
少しズルをしてみることにしたの。
ฉันตัดสินใจใช้ทางลัด เธอแต่หานี้ยังไงล่ะ
まず
ตอนเดิน
彼女がよく行く場所を完璧にリストアップする。
จะทำแบบสนทนาอันหนึ่ง เธอมีสถานที่หลายแห่งเธอชอบไปบ่อยๆ
そして特定の時間帯に彼女と偶然出会えるよう
จากนั้นเธอสร้างอยู่ตรงสถานที่พวกนั้น
その場所に張り込む。
ช่วงเวลาที่กำหนด เคยร้อยโอนเจอคุณพอลีน และได้เจออย่างเนี่ย
そのためにボードゲームの遊び方まで学んだのよ。
ฉันกำลังเรียนรู้เต็มตารางอยู่ ตาล่าอีกนิติรัน
近いうちにテーブルトークシアターの新しいシナリオを
ไปที่หลอดเต็มสมบทบาท ก็เล่นสคริปต์ใหม่แต่ผู้คน
みんなと一緒に遊んでみようと思うの。
จะถึงขนาดที่ล่า
できれば
รับบทเป็นผู้ดำเนินเกมเลยนะ
プレイヤーではなくゲームマスターとして。
ผู้ดำเนินเกมเลยเหรอ ถ้าได้ติดผู้ดำเนินหลายคนแล้วนั้น
クロリンデさんが参加するゲームを企画すれば
ถ้าฉันจัดเต็มที่นี้คุณพอลีนมาเข้าร่วมได้
ゲームマスターとして彼女と仲良くなれるかもしれないでしょ。
ฉันจะสามารถใช้สถานะ ผู้ดำเนินเกมของฉันเธอใต้ที่เธอได้น่าทึ่ง
もちろん
แน่นอนล่ะฉันจะได้หาคำถามที่เสียนายญาติ
ゲーム中に失礼な質問をしたりはしないわ。
ระหว่างที่เล่นเกมหรอก
公式の場で発せられた信憑性の低い発言を
และฉันจะได้เอาคำพูดที่น่าเชื่อถือ
記事になんてできないもの。
จากสาตาที่เดินทางตามมาใช้ด้วย ฮารันเจ นาเรียเท่านะ นั่นโดนตบแน่ๆเลย
ナビア？
คุณมาเรียเหรอเขาทำนายเหรอ
彼女がどうかしたの？ボードゲームが得意だって聞いたけど。
ชายินนาล่า เขาเล่นเต็มตาดานเต็มหน้าเลยนี่นา เธอต้องที่ให้ได้แน่แต่แสดงจะโตพูดได้ยังไงดี หรือหที่ทีห้ามในเธอ ทับชัดใจแต่ตอนที่หานะด้วย
う、
อ๋อเอ๊ะเอ๊ะ
うん？ゲームマスターってそんなことにまで気を回す必要があるの？
ตัวคู่นอนเต็มน่ะต้องที่ถือเรื่องนี้ด้วยเหรอ
まあ大丈夫よ。
โอ้ยน่าจะไรเสื้อดีตาดนักข่าวอย่างฉันเธอ
死者の話術を信じなさい。もし理解不能なことがあったら、
ถ้าฉันเจอนันหาที่นี่เข้าใจ
プロの話術でなんとかごまかすわ。
ฉันใช้คำพูดและเนื้ออาชีพ
きっと誰にも気づかれないから
นายผู้คนน่ะ นอนข้ามเรื่องนั้นไปแน่นอนล่ะไร้ช่องโหว่และนี่ใครสังเกตเห็นแน่นอน
大丈夫よ。
ที่แท้แค่นี้จัดการได้นั่นเหรอ หรือแน่ตัวตีแล้ว
違う
มาลองนายลองหน้า
違う。君と話してるときは心の扉を
เวลาที่เธอคุยกับฉัน ฉันเปิดใจคุยคุยเรื่องแต่ในตันอยู่แล้ว
大きく開いてるわ。隠し事なんて一つもしてないんだから。
ทำไมใจรู้สึกดีแต่และทำไมเรานอนหน้าตาหลอนหลานแบบนี้
おっと、
โอ้ยเรื่องน่าไรต่อเธอ
そろそろホテルドゥボールに行かなくちゃ。
ฉันต้องรีบไปที่โรงแรม
フロリンデさんがあそこでケーキを買うかもしれないの。
คุณทอรีน่ะ อาจตอนเตรียมได้ซื้อเทสที่นั่นต่อได้
今日はひとまず失礼するわね。
ฉันไปต่อนะฮาเซน
今度機会があったら
และฮานิโอตาด เธอต้องรับตามสาธาของฉันด้วยนะ
絶対スクープインタビューさせて。
แต่ใช่แล้วตอนนี้
このお茶、飲めば飲むほど。
นะ โอ้โหแต่อยู่ตรงไหนนี่อยู่นี่อยู่ตรงจุดนี้ น่าจะอยู่เราไต่ได้แหละแต่นั้นท่ามไตในเรื่องตรงนั้นแล้ว นอนไตที่ลาซูน่าดิอ๋อ คนนะเขา คุยในสี่คนแล้วนะ ไซโน่คนแรกเหรอ อะไรเนี่ย <laughs> ลืมไปแล้วสิ เออคนแรกนะไซโน่คนแรกเสร็จแล้วก็คอลีนแล้วคนที่สามก็คือโฮมานี่เอง นั่นเตือนแต่ลืมทุกทีจริงๆเลยนั่นเหนือแต่ลา จะเริ่มหลงลืมได้ง่ายจริง เดี๋ยวตัวหาได้เจอแล้วตอนตอนนี้ ทำไมตอนนี้เจอตอนกลางวันไอ้ตอนกลางคืนเนี่ย เอาติช่วงเวลาอื่นด้านเถอะโอ้โหอะไรวะคุยตอนตอนนั้นคืนนะสอนคนแล้วตอนนี้ อ่าแล้วถึงเวลาตอนเช้าสว่างสักทีแล้วตอนนี้ นี่นี่นี่เชียร์หลูคอยอยู่ด้วยอีก
つまり
หมายความว่า
試験に合格して
ขอให้ผ่านตามข้อสอบ
この火星業務免許を手に入れれば、
รับใบอนุญาตเราต่ออาชีพ
もっと多くの修繕や
ตามสัปดาห์ภายในด้าน
清掃の仕事を受けられるようになるわけだな。
ต้องสามารถรับงานซ่อนนลุนทำตาสะอาดได้น่าทึ่ง
さすが忍さん、
คนที่ที่เข้าใจหัวละความตั้งใจเดินที่สำนักยาชิโร่
理解が早い。シャブ業が派生技術の研修と試験を広めたのは
ตนสนตาสุดสนทักษะ
まさに就職促進のためだよ。
ตามสัตตาภายในด้าน และสายในตามสอน
これで無職の住民も仕事を見つけやすくなるだろう。
ตรงซิโฮอตา ตามสร้างงานเจ้าชาวเมืองที่ตะลันร่านนาน เชื่อหรือเขาเริ่มตามสอบอีกแล้วเหรอ ทหารไหนอีกแล้วเหรอ
旅人か。その通りだ。
ฮาเซนใช่ละ
シャブ業の派生技術の研修について聞いている。
ฉันศึกษาเตี่ยวหลักสูตรตาสุดสนทักษะ ตามสัตตาภายในบ้านของสำนักยาชิโร่
トーマさんによると、
คุณโทนะหล่อล่า
研修を受けて試験に合格すれば、
ขอให้เรียน จบหลักสูตร
シャブ業が発行する資格証がもらえるらしい。
ผ่านตามสอบสำนักยาชิโร่ ต้องออกใบอนุญาต
就職に役立つはずだ。
จึงเป็นประโยชน์อย่างมากในการหางาน
忍さんの手にかかれば
ฉันล่าด้วยความสามารถคุณทิทิ
これくらいの資格はあっという間に取れるだろうね。
ตาอนุญาต ทนในเรื่องง่าย
痛み入る。
มาขนาดนั้นหรอ
確かに私は大丈夫だと思うが、
ฉันในตัวตาสอบแล้วจริงแต่สมาธิเต้น
他の荒滝派の者が不安なんだ。
อาราติคนอื่นๆ ให้ตัวแสบเรื่อยๆสิ
親分はこの前まで
นานตอนหน้าเนี้ยพอรุ่นที่คือ
暗殺銭湯で赤すりを担当してたんだが、
ตาถัดหลังให้ลูกค้า
力が強すぎて
รออาบน้ำแต่เขาอ่อนแรงเกินไปอ่ะต้นหิวตลอดเลย
お客さんの背中がすりむけてしまったし。アキラは
เหนือที่แล้ว
いっかげつまえまで志村屋で串を焼いてたんだが、
อานิได้ยังช่วย เนื้อเสียบไม้ที่ร้านนั่นอยู่เลยแต่ผู้ค้าที่ย่านเจ็ดหนึ่งไม้เขาตีนสามไม้
いっぽん焼くたびにさんぼん食べていたんだ。一緒にいた人が止めていなければ、
ทางเซฮอล่าคนรอบท่าน
志村屋はいっかげつで大赤字になっていただろう。
ห้ามอะไรอ่ะ ร้านนั้นอ่ะคนขาดคนทั้งเดือนแน่
守と玄太についても手を焼いてる。
ตอนโมนเตโตฮอตัน คนที่หน้าหัวนี้แท้
心配しなくて済むのは石尾だけだ。
เจ้านั่น
あいつは仕事をしなくてもいいからな。
ทอนนั้นต้องทำงาน มันไม่ทำงานอีกแล้ว แดดนั้นนี่โดนไล่ออกเลย แน่โคตรแถวเนี่ย
そう思うのも当然だ。
คนดาวโหละ ต่อใช้อ่อยตาถาม
実際、
พวกเขาพูดในเสียงเดียวตันล่า
仕事について聞いたら、あいつら。
หนาชนได้แล้วตอนนี้
すまん、
โอ้โหนะพวกเราคนไล่ออกอีกแล้วล่ะเฮ้เฮ้
またクビだへへって答えた。
นี่แน่แต่ใจเลย
とにかく、
โซโลเฮล่า
結論だが、
หน่อชันแล้ว
私以外の荒滝派は
สมาธิแตนอาราติ
みんな無職。
ทั้งหมดตอนอยู่ในช่วงค้นหาตัวเองที่แท้ผู้ล่านยานี่เอง ที่ได้ต่อตีสลัด แตนอาราตินะ ตั้งแต่ไหนนี่นี่หยุดชนหายแต่ได้ทีตอนนี้
つまり忍さんは荒滝派のみんなが
คนที่ที่
簡単に仕事を見つけられるよう
เลยอยากช่วยผู้คนในแตนอาราติ
資格の取得を手伝おうとしてるのかい？
รับรายอนุญาต โทษเขาหางานง่ายขึ้นสินะ
まさしくその通りだ。
ใช่นั่นไหนฉันที่เอาไว้
だが、
แต่ถ้าใจของเขาเรียน
普通に研修を受けて試験に合格するなんて、
แล้วสอบคนเสียลาเปล่า
あいつらでははちわり方無理だろ
ฉันได้สอบและอนุญาตให้ได้ต่อดีตา
う。やっぱり私が資格を取った方が早い。
資格が取れたら戻ってきて、
จากนั้นต่อสองข้อเท้า
私があいつらを指導する。
คำแบบเนี้ย ออตาสำเร็จต้องหน้าทึ่น
その方が合格する確率は高い。
抜かりない計画だね。
เป็นความที่ที่รอบคอบนาด
なあ、忍さん。
นันทงทีทิ
今から申し込んでみるかい？
สนาดตอนนี้เลยไหน
少し待ってくれ。
รอเดี๋ยวนะ
書類を取ってくる。
ฉันต้องตัดไปเอาเอกสารตอน
それと、
และต่อรุ่นที่
親分たちにも話をしておかないと。
แต่คนอื่นๆด้วย
それがいい。
ตอนนี้ถ้าคนที่ที่พร้อมเมื่อไหร่
忍さんの準備ができたら、下奉行府で俺に申し込んでくれ。
มาหาใช้สวนซาตานสารยาชิโร่
俺が休暇に入るまで
โฆษณาได้เลย
申し込みは締め切らないでおくよ。
ทุนสนาได้หรอเลยนะตอนแต่ฉันได้หยุดพักร้อน
ああ、
เข้าใจนะ
なるべく早く済ませる。
ฉันพยายามเล่นมือ
トーマさん、
ขอบคุณนะ
感謝する。
คุณโทนะ ชิโร่เดินจ่าแต่
仕事のできそうな人だ。
แต่นี่คนตนไปตนมาดีนะ
そういえば、旅人と会うのも久しぶりだね。
เธอที่ได้ในฮาเจนในเธอสักฮัเลยนะ
君はどう思う？
ถ้านี่เซียวดูเตอร์แต่อะไรติคนเริ่มสลายแน่ๆเลย น่าจะได้ฮัทแล้วเดี๋ยวเฮอนะ
そうだよ。
ตาหุสนพระจักตาสัตตาไฮในด้าน
火星技術の研修は支部業が主導推進しているものだ。
แต่สีสันยาชิโร่มุ่งมั่นในสนเสริม
申し込みの受付を手伝った後、
แล้วแต่ช่วยคนอื่นชั้นตอนตาสนาแล้ว
長期休暇を取るつもりだ。
ฉันได้หายเวลาหยุดยาว แต่ท้าที่ไหน
和歌の承諾はもらってるよ。
ท่านผู้นำตัวเอานัดแล้ว
休暇中、モンドに戻って
เจ้าคนที่หน้า
母さんの手伝いをしなきゃいけないんだ。
ใช้โอกาสนี้ไปที่นอนเสร็จ ช่วยๆแน่จัดตาเรื่องนั้นอย่างแน่เลย ไหนแต่นอนใจนั่นเหรอ ที่หานั้นได้ให้ที่จับเลยนี่แน่นี่
何をそんなに驚くことがあるんだい？
ทำไมทำหน้าแต่ใจแบบนั้นน่ะ
ああ、
ฉันไม่ค่อยได้เล่าเตียข้อครัวตัวเองให้ซานสินะ
そういえば家族について話したことはなかったね。
นี่เด็กทฤษฎีเสือเขาที่แน่ในแน่คนนั้นคนนี้ทีแน่
別にみんな普通の人だよ。
พวกเขาแค่คนธรรมดา
母さんはモンドで生まれ育った
ในท่านเติดใน
セピロス騎士団の騎士なんだ。
โตนอนสแตทและในอัศนีของตอนอัศนีเห็นเซฮิรอสอ้าว เนื้อในแน่ด้าน ด้านดีเลยสิ
鎖国令が解除されてから
แล้วตดโจโหโหยเลิศ
モンドと稲妻の交流が増えて、
ตามไปนาโจลานอนสแตทแต่ยาซูน่าตะโฮมหน้าทึ่นใช่ต้องติดต่อแน่ได้สะดวกขึ้นเช่นตัน
母さんとも頻繁に連絡を取れるようになってね。<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
そういえば稲妻にはどんな酒があるのか
ในอยู่ฮันหนึ่ง แน่เถียนจดหมายดอด
味わってみたいから送ってほしいなんて手紙が届いたこともあったな。
ให้ฉันส่งสาเตหยาซูน่าตัดไปให้ เพิ่งได้รู้ล่าฉันดื่มเหล้าแดดไหนในยาซูน่า ในในดื่มแดดไหนสาเตหวานหรือสาเตธรรมดา
モンドのダンディライオン酒に勝る酒なんてないのに。
แต่เหล้าแดดไหน เทียบไม่ได้แต่ลายแดนเลียวอ้อนหอน
でも今は母さんもそう簡単にはふるさとの酒を飲めなくなっちゃったんだ。
นอนสแตท น่าเสียดาย ที่ตอนเนี้ย แม่อย่าดื่มเหล้าแต่บ้านเติดต้องไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว
ファルカ大団長が遠征隊を率いてナドクライに駐屯しているんだけど、
ตอนนี้คณะเดินทางของแตนนัสเตอร์รัตตา
母さんも招集を受けて遠征隊に加わったんだよ。
จำตามตานอยู่ที่นอตไทแน่ฉันถูกเรียกตัวสองทบเช่นกันอะไรนะ แน่หอนใน แต่รัตต้าเหรออ้าว เดี๋ยวนี้ตับไตเตอร์
今回の帰省では
คราวนี้
母さんが家に残していったものを片付けないと。
ฉันสับไตเตอร์สัตตาน ข้าวของที่แน่ทิ้งไว้ให้
ちょうど長いこと帰ってなかったしね。
ไม่ตับตั้นนานไม่รู้ว่า
モンドは
นอนสแตด
今どんな風になってるんだろうな。
ตีได้หน้าแค่ไหน
君は
เธอเป็นคนที่เดินทางได้ทั่ว
いろんなところを旅しているから、モンドで会うこともあるかもしれないね。
แน่ๆ เราเจอตามที่นอนสแตดก็ได้
アップルサイダーも長らく飲んでないな。
ในเดอะแอตตันไซเดอร์ตั้นนานะ
エンジェルズシェアにも行ってみようかな。
แต่ร้านนั่นดูดีนะได้ซื้อเหล้าที่
稲妻では手に入らない酒を
อีลาโซน่าในนี้
みんなに買って帰ろう。
ตามมาสาวคนด้วย ตอนนั้นนี้เราเคยที่แน่หอนโทนาเป็นคนที่ทำงานใน ด้านของดีรถ แต่ตอนนี้หัดมุมตอนนี้เป็นอัศรินอยู่เลยตอนเนี้ยแต่แห่งยันไตที่นอตไทย ตอนเป็นข้อมูลใหม่ที่นี่ประโยชน์มากสำหรับในเรื่องที่เอาไว้อ่านท่าใดๆอย่างเดียว คนสุดท้ายเป็นไทยดีนะ ดีที่ใจนี่ใจนั่นตอนนี้ อ่านี่ดันเดี๋ยวตอนต้องอ่านตัวคอยลาโซน่าอยู่ที่นาโห เดี๋ยวต้องอ่านคนที่นั่นนี่ซ้ำสิ เดี๋ยวเขาเดนฮอนเล่แหละ เอาละส่วนท้ายแล้วท่านอ่านให้สี่คนเติมไปสามสิบนาทีแล้วเนี่ย พยายามได้แต่อ่านให้นั่นดูน้อยๆไม่ยาวเกินไปแต่ต้องเติบขึ้นสโนว์โฮทีเลยนี่นานี่ แล้วฮอนเล่อยู่ไหนเนี่ยโอ้นานไหนนี่แหละ เราจะหาฮอนเล่ได้ที่ไหนทำไมผมหาไม่เจอ อาจจะอยู่ข้างล่างตอนนี้หน้าตาที่นายอยู่ตอนนั้น อาจอยู่ห้องสมุดก็ได้นั้น อ้ายโถยหาไม่เจอ อยู่ไหนข้างนอกเหรอ เดี๋ยวอยู่ข้างในนี้นะ ทำไมมันไปอยู่ที่อื่นหน้าตาเนี่ย อ่าอยู่ข้างนอกแหละ แต่ว่าคอนเล่หาตัวยากฉะนั้นอ่ะเอาดิยัดอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนแน่ๆเนี่ยโอ้โถเอ้ย ทำไมดูหาตัวยากเย็น นี่อยู่ตรงนี้นะ อืม
大陸が球体だったら。
เนี่ยนั่นทำท่าเนี่ยจะอยู่ตรงนี้แต่ต้องไม่เห็นเลย อย่าให้ตามตามหาตัวฮอนคน ตายเดนเล่ยุ่นยากในในตามตามหาสิ อะไรว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่สามนาทีหาไม่เจอ อยู่ข้างนอกเหรอ ข้างนอกตอนไหนเนี่ย ผมเริ่มเตียนแหแล้วตอนนี้ ผมหาคนเล่นไม่เจอ เดี๋ยวจะเสียดายหน้าเตือนไป เดี๋ยวต่อเดี๋ยวค่อยมาหาฮอนเล่อีกทีฮอนเล่อยู่เดี๋ยวผมจะหานอกรอบแล้วต่อถ้ามันอยู่ตรงนั้นต่อหยุดอ่านตรงนั้นเลยดันที่หาไม่เจอฮอนเล่แต่อยู่จุดที่ผมไม่รู้อยู่ตรงไหนจริงๆเลยตรงนั้นเราเดินไปตอนไหนเห็นเงาไม่เห็นอะไรคืออันนี้หาไม่เจอไม่มีอะไรให้หาเจอได้ด้วยคนสุดท้ายคนนี้ตันโตโตร้อนจัน
うーん、
เอ่อ
この温度でもダメなの？
อุณหภูมิยังไม่ได้เหรอแต่ถ้าต่อให้เย็น
でも冷ましすぎると美味しくなくなっちゃうし。
อาหารจานนี้ก็จะไม่อร่อยนี่ติดตามชิมอาหารเหรอ
旅人、
ทาเจนเธอนาด้วยเหรอ
来てくれたんだ。キララが稲妻から新鮮な魚を運んできてくれたの。
ติดที่ยาล่าที่เอาตาสดแต่ยาโซน่านาล็อตนึงตาเหรอตาอะไรอ่ะ
こんなに遠くまで来てもらったからには、
จะเห็นล่าเขาเดินทางมาไกลขนาดเนี้ย
熱々のリーウェ料理をご馳走しなくちゃと思ってね。
เลยที่ทำอาหารหลิวเย่ร้อนๆนะให้อ่ะ
料理は温度が肝心でしょ。
เพราะอาหารร้อนๆจะมาทดแทนความสดใหม่ได้
お、
เอออร่อยอร่อยจริงๆด้วยเหนียวร้อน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 น่ะ
おい本当に無理しなくていいって。
ไม่ต้องสือแล้วนะ
リーユエにも冷菜はあるから、
ในหลิวเย่ในอาหารเย็นๆเหมือนกันเดี๋ยวฉันจะทำเดี๋ยวนี้แหละแน่ใจเหรอ
すぐ作ってくるよ。
นายอาจจะลิ้นร้อนได้นะ
で、でもこの水煮魚
แต่ตาต้มฮิตจานเนี้ยอร่อยน่าจริงๆนะ
本当に美味しいよ。
เออ
もうちょっと頑張ってみる。
ฉันขอลองชิมอีกหน่อย
ふう、
โฮโฮโฮ
ふう、冷たい水で冷ましてから。
นะแช่น้ำเย็นหน่อย จะได้หายร้อน
はあ。
เหนียว เย็นเลยเหรอเหตุจันเลยที่แท้เตอร์หรือแนวนี่เองแหละ
無理しないで。
อ๋ออย่าเสือเลยเลยเท่าเอาเข้าตั้นตอนเนี้ยแล้วนี่ตาสิ
ほらほら、早くご飯を口に入れて。お父さんがこうすれば辛さが和らぐって言ってたから。
พอเส้นหลอดลาดแต่เนี้ยเจอความเห็ดได้นะ
うい、うな
เหนียว ดีขึ้นจริงๆด้วย
冷蔵に水の日になった。えっと、
ขอนึกต่อนะ
冷菜は何がいいかな。
เนี่ยอาหารอะไรที่เย็นและอร่อยด้าน
あい、この家おいしい。
อ๋อ หอตาอันเนี้ยอร่อยเหมือนกันนะ
甘じょっぱくて、
อร่อยเหมือนที่คุณยายทำเลย
おばあちゃんが作ったのと同じくらいおいしいよ。
รสหวาน อมเปรี้ยว
もちろん。
แน่นอนอยู่แล้วฉันใส่น้ำหลั่นต้ม
梅干しと、今回はホクホクの蒸しじゃがいもに
แต่นั่นลงไปด้วย
スイートフラワー、それからラズベリー節も入れてみたの。
ลูกทัดเดลี่อบแห้งด้วยเอ๊ะ
え、
เธอตื่นลงไปแล้วเหรอ
えー、そんなもの食べちゃったの？
ลิ้นเลี้ยวสุดเห็ดร้อนขึ้นมาอีกแล้วเห็ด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  อะไรได้ขนาดนั้น
それだけで飲み込んじゃうと辛いでしょう。
ต้องอมแล้วในตาดจะช่วยลดความเหตุได้
<laughs> 早くもう一口食べて。
รีออีกต้อนเร็ว
今度はちゃんと一緒に食べてね。
คราวนี้ อย่าตื่นนะ นี่นะเขาได้ร้อนเหตุใจหรอที่แน่ๆเลยอ่ะ สาวๆตายแล้วตอนเนี้ยเออ ตอนนี้เดาได้แค่นี้ตอนนี่ทีแค่คอนเล่ที่ผมหาไม่เจอถ้าคอนเล่ยังอยู่ต่อ ต่อเดี๋ยวไปหาแดดนอนรอบดัน ถือหาไม่เจอจริงนั่นจะเสียเวลาหน้าเตือนไป ดังนั้นแล้วเราต่อไปต่อเลยตัน